ทำอะไรกันน่ะ หืม หืม เฮ้ย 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 อย่าเอาออกมาสิ กลัว อย่าปล่อยงั้นแหละ หมามันรู้ว่ามันเก่งอะ
เอา คางคกไหน
เฮ้ย งูอยู่ไหน แม่งกรี๊ดยิ่งกว่าหมา เฮ้ย เดี๋ยวมันจิกจมูกมึงอะ อย่า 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 อย่าเพิ่งไปแหย่ดิ เฮ้ย อย่าเพิ่ง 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 นี่นะคะ งู เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย
ดู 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 ดู
โอ้ โดนรุมนะคะตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้ย
เก่งไหมล่ะ
เนี่ย หมาเรานะคะ เป็นหมาพราน เนี่ย โอ้โห ช่วยกันดูสิ พอแล้ว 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 มันไม่มีแรงสู้แล้ว พอแล้ว พอแล้ว มันตายแล้วอะ หลงเข้ามาในแดนไร่ปลายตะวัน คุณจะเจ็บหนักนะคะ คุณจะเจ็บหนัก บอกแล้วว่าอย่ามายุ่งแถวนี้ มันเป็นแหล่งหมาพรานของเรา เฮ้ย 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 อยู่ไหนวะ ตกใจ อีแม่ก็กลัว พอแล้วมั้ง มันตายแล้วมั้ง ดำไม่เอาเลยอะ ดำอยู่เฉยอะ มันไม่ไหวแล้วมั้ง เรียบร้อย เฮ้ย หัวมันชูอยู่อะ หัวมันชูอยู่